สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์นะทุกคน วันนี้ป้านามีคอนเทนต์ดีๆมาฝาก วันนี้เราจะไปหาเงินฟรีกันทุกคน ประเทศฟินแลนด์นะเขามีดีนะทุกคนเขามีดีอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถหาเงินฟรีได้ทุกที่ ประเทศฟินแลนด์นะทุกคนเขามีการจัดการขยะที่ดีอีกอย่างหนึ่ง ก็คือ เขาจะมีการ แยกทิ้งขยะ จะเป็นพวกหนังสือพิมพ์ จะเป็นพวกกระดาษต่างๆ อย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบให้แยกทิ้งต่างหาก เขาไม่ได้แบบทิ้งสุรุ่ยสุร่าย ถุงพลาสติกอย่างนี้ หรือว่าแม้แต่ ขยะที่มันเป็นแบบ กระป๋องเครื่องดื่มอย่างเงี้ยทุกคนจะเป็นกระป๋องเหล้ากระป๋องเบียร์กระป๋องน้ำโค้กกระปุกน้ำหวานที่มันเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยทุกคน ทุก กระป๋องเขาจะมีไอ้บาร์โค้ดของเขาอยู่ นี่คือบาร์โค้ดของเขาแล้วก็จะมีนี่จำนวนเงินบอกว่า ได้เท่าไหร่เวลาเราเอาไปแลกคืนหรือว่าเอาไปหยอดคืนที่ห้างเขาหรือว่าห้างไหนก็ได้ที่มีที่หยอดขวดอะทุกคน นี่คือเงินฟรี แต่ว่าบางคนเขาก็เงินแค่เล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่อยากเอาเขาก็เอาโยนทิ้ง เป็นช่วงแบบ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ยิ่งหน้าร้อนแล้วคนออกข้างนอกได้นะทุกคนนะเขาก็จะพากันมานั่งดื่มนั่งอะไรตามมุมต่างๆ แล้วจะทำให้แบบ ทิ้งไอ้พวกอย่างเงี้ยไว้ให้สำหรับคนที่อยากได้ตังค์ เขาไปหาเก็บเอาแต่ทุกคนเงินฟรีของเราดูสิ พวกขวดพลาสติกกระป๋องเบียร์กระป๋องเครื่องดื่มต่างๆเขาจะมีบาร์โค้ดแล้วก็มีนี่เห็นไหม อันนี้ได้15 เซน เนี่ยมีทุกกระป๋องเลยเนี่ย เดี๋ยววันนี้ป้านาจะพาไปทุกคนไปหยอดเอาเงินคืนกัน อันนี้ก็คือ เนี่ยเห็นปะ ไออันนี้อันใหญ่อยู่หูย40 เซนนู่นเนี่ย ป้านาหยอดไม่เป็นหรอกทุกคน มีแต่ลุงเข้าไปหยอดป้านาไม่เคยหยอดหรอก แต่วันนี้มาทำคอนเทนต์ก็เลยจะทำให้ทุกคน ทุกคนที่นี่นะเขาจะมีใบโฆษณา สินค้าหรือว่าตามตลาดตามห้างต่างๆน่ะ มาทุกวันพุธ มาทุกอาทิตย์เลยทุกคน ตามตู้ไปรษณีย์เขาก็จะมีพนักงานมาหยอดอย่างนี้ ดู ดูนี่ ดูนี่ แบบนี้ทุกคน แบบนี้ อันนี้ของบ้านป้านาเห็นไหม เป็นใบโฆษณาสินค้าหรือว่าโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะส่งมาที่บ้านเลย ไม่มีรถมาเลาะประกาศเหมือนเมืองไทยนะ ไม่มีแบบติดป้ายติดอะไรตามห้างตามอะไรไม่มีอยู่เหมือนเมืองไทยนะ โฆษณาที่นี่ก็คือเขาจะส่งมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นหนังสือพิมพ์ แต่ฟรีนะทุกคนเนี่ยไม่ได้เสียไอ้พวกเนี้ย ใบโฆษณาหรือว่าใบ โฆษณาพวกอาหารต่างๆอย่างเงี้ย ฟรีเขาส่งมาทุกบ้าน เดี๋ยวเอาไปให้ลุงก่อน พวกกระดาษพวกเนี้ยเขามาทุกอาทิตย์ไงเขาถึงจะมีแบบเป็นขยะ ที่แบบเอาไว้ทิ้งพวกกระดาษ แยกขยะว่าขวดแก้วขวดอะไรทิ้งตรงไหนเดี๋ยวป้านาจะพาไปดูนะทุกคนมันอยู่ที่ ห้างข้างนอกอยู่นอกห้าง ทุกห้างต้องมีให้แยกขยะ วันนี้อากาศไม่ดีเลยดู หิมะยังตกโปรยปลายอยู่เลย อุตส่าห์ละลายไปแล้วยังกลับมาขาวอีก ป้านามีความคิดว่าเดี๋ยวป้านาจะพาปั่นไปดูพวกขวดที่เขาทิ้งตามขยะเนาะเราไปหาเงินเพิ่มกันดีกว่าเงินฟรีทุกคนอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขา คนที่เขาไม่เอาเขาเอาวางไว้ข้างทางอ่ะเขาเอาไว้ให้สำหรับคนมาเก็บ เอาไปหยอดเพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นเงินเล็กน้อยหรือว่าเขาไม่เสียเวลาที่จะไปหยอดเอาเงินคืน เขาก็จะให้พวกคนที่แบบว่าอยากหารายได้พิเศษหรือว่าพวกเก็บขวดอ่ะ ไปเก็บมาหยอดเอาตังค์ นี่แหละเงินฟรีที่ดีที่สุดไม่ต้องหนักหนาอะไรเลยทุกคนเนี่ยแป๊บเดียวถ้าได้สัก ถุงสองถุงสามถุงนู้ได้เยอะวันก่อนไปหยอดกับเพื่อนได้เยอะเลยทุกคน อันเนี้ยเงินฟรีของประเทศฟินแลนด์นอกจากผลไม้แล้วนะยังมีพวกกระป๋องพวกขวดอย่างเงี้ยฟรี ได้เงินมาฟรีๆเราไม่ต้องลงทุน บางคนนะเขาเก็บนะอาทิตย์หนึ่งนะทุกคนได้ตังค์เยอะนะจะบอกให้ แต่ป้านาไม่เคยไปเลาะเก็บหรอกเพราะว่าลุงไม่ให้ทำแต่เนี่ยก็ทำให้ทุกคนดู ว่าเขาทำกันยังไงได้เงินฟรีมายังไงเนาะ ไปเลยทุกคนไปเลย เผื่อฟุกได้ข้างทางสักกระป๋องสองกระป๋อง <laughs> นี่ไงทุกคน ที่เขาเอามาใส่พวกกล่องลัง แต่ก็จะมีอยู่ทุกตลาดนะ อันนี้จะอะไรมั่งเนี่ยพวกกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยที่คำว่าปั๊บเปรีก็คือพวกกระดาษหนังสือพิมพ์อันนี้ใส่ถุงขยะธรรมดา อย่างนี้ใส่พวกขวดโหลพวกขวดแก้วแบบนี้ ก็จะมีขยะแยกไว้ทุกที่เลยทุกคนอันนี้ก็คือสามารถเอามาหยอดได้พวกเป็นภาชนะเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ยกระเป๋ารองเท้าเขาเป็นระเบียบมากเลยนะเขาแยกขยะทุกอย่างเลยนะทุกคน มีทุกตลาดอะที่เขาแบบมีไอ้ตู้แบบนี้วาง เดี๋ยวป้านาจะพาเข้าไปดูข้างในกัน วันนี้เราจะมาหยอดขวดกัน <laughs> ดูที่จะได้กี่บาท ป้านาไม่รู้หรอกว่าได้เท่าไหร่ทั้งหมดแต่ว่าลองไปหยอดดูเนาะเงินฟรีนะทุกคนเนาะ เอาเลยทุกคนเราจะมาลองหยอดขวดกัน ดู ทุกตลาดนะเขาจะมีไอ้เครื่องไอ้เนี่ยไว้สำหรับหยอดขวด แล้วมันก็จะมีบอกว่าจำนวนขวด ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าอยู่เมืองนอกอ่ะที่เขาไม่มีขยะ พวกขวดพวกอะไรเขาทำยังไง นี่ดูนี่เงินล้วนๆเงินล้วนๆไหนน้อยเดี๋ยวเขา ดูทุกคนแต่ละขวดอ่ะมันจะขึ้นมาเป็นเงินล้วนๆตอนนี้ขึ้นมา45 เซนนะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนกำลังหยอดไปเรื่อยๆ ดูนี่ทุกคนบ้านเขาอ่ะเหตุผลทำไมไม่มีขยะ เพราะว่าขยะเป็นเงินเป็นทอง แต่บ้านเราอ่ะเก็บขวดเบียร์ขวดอะไรน่ะมันเยอะแต่ว่ามันถูกเกิน นี่เห็นไหมขึ้นมา2 ยู 20แล้วอุ้ยเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ย นี่ขนาดไม่ได้เอามาเยอะนะ อันนั้นขวดอะไรอะน้อย อ๋อเขาไม่รับเหรอ มันไม่รับเหรอ รับอ๋อรับ
แต่โลโก้มันไม่ถูก
อ๋อมันไม่อ่านบาร์โค้ดใช่ปะ
มันไม่ผ่านบาร์โค้ด
ดูทุกคน3 ยูโร 40แล้ว3 ยูโร 60 3.75โอ้ยเงินล้วนๆ คนบางคนอ่ะเขาแบบเก็บขยะเก็บพวกขวดเนี้ยมาขายอ่ะมันเป็นเงินฟรีนะทุกคนเงินฟรีแบบใครก็ทำได้อ่ะทุกคนสามารถมีสิทธิ์ทำได้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเอาขวดมาหยอดแล้วได้ตังค์ขอไปเลาะเก็บตามขยะเพราะบางคนอ่ะเขามีตังค์เขาก็ไม่สนใจหรอกเงินเล็กๆน้อยๆแต่ดูนี่เงินเล็กๆน้อยๆนี่เข้าไป5 ยู 80 5 ยู 95นี่ขนาดเอามานิดนึงเอาน้อยอะไรเดี๋ยวแป๊บนึง ไปไหม
มันไม่อ่านบาร์โค้ด
อ๋อบาร์โค้ดไม่อ่านโอเค ดูนี่ ขึ้นมาแล้ว6 ยูโร 25 เซน6 ยูโร 45 6 ยูโร 60อันนี้เป็นรายได้พิเศษสำหรับคนที่เขาแบบเอาขวดมาหยอดหรือว่าอยากได้ตังค์คืนอ่ะ
เพราะว่ามันเหมือนมัดจำอยู่เมืองไทยบ้านเราแหละ
เพราะเวลาเราไปซื้อ อ๋อเวลาเราไปซื้อนี่เขาคิดค่าขวด
เขาคิดเหมือนมัดจำไปแล้วแหละ
อ๋อเขาหักค่าขวดไปแล้วแต่เราจะเอาคืนหรือไม่ใช่ไหม
บางคนเขาก็ไม่สนใจเล็กๆน้อยๆเขาก็ทิ้งไปแต่ว่าบางคนสนใจอันนี้มันก็ได้หลายตังค์นะนี่10 โยก็ได้สามเท่าไหร่380 กว่า
โอ้โหนี่จะล่อไอ้ โอ้8 ยูโรจะล่อ10 ยูโรแล้วจะถึงไหมเนี่ย865 880
ไม่ถึงหรอก
895 อยากให้มีที่เมืองไทยจังทุกคนอยากให้มีอย่างเงี้ยที่เมืองไทย
กดตุ้ยตี
กดยังไงกดตรงนี้เหรอ
ก็กด กดตุ้ยตีนั่นแหละกด
อุ้ยตีเหรอ อ่ะกดตรงนี้
ตุ้ยตีคือเอาบินรับบิน
เห็นไหม9 ยูโร 40
อันนี้ของ
นี่พ่อใหญ่มาตัวของเรา โอ้ก็ไม่นุ่น
เอ๊ะ เอ๊ะกะเอ๊ะกะก็ว่ามาสิ
โอ้ไม่นุ่นไม่นุ่น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม40 เซนขวดเมื่อกี้อันนี้ขวดนี้ ขวดนี้ขึ้นมาเลยเหรอเอาไม่ขึ้นอ่ะ นี่มันขึ้นมาเรื่อยๆ โลกแล้วว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่วะไม่ค่อยเคยหยอดเท่าไหร่อันนี้ครั้งแรกอยากให้ทุกคนเห็นไงก็เลยมาทำให้ดู ขึ้นมา55แล้ว อุ้ยเข้าไปไหนวะนะเอาแล้วเอาแล้ว บาทกว่าอุ้ยได้ค่าขนมแล้วเนี่ยวันนี้บาทอะไรล่ะบาท50อะไรเนี่ยดูดูดีไหมทุกคนอยากให้บ้านเรามีแบบเนี้ยนี่นี่หยอดไปอีกหยอดไปอีกบาท85แต่นี่ไม่รู้มันอ่านมาโคตรนะ บาท90 2 บาทกว่าแล้วได้ค่าขนมแน่นอนวันนี้ อุ้ยไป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 2 บาทไปแล้ว2 บาท 25 2 บาท 45อุ้ยน่าสนุกทุกคนบางคนเขาก็ไปเก็บเสาร์อาทิตย์นี่เยอะนี่หน้าร้อนจะเยอะไปขวดเนี่ยบางคนได้เดือนนึงเยอะมากเลยตังค์แต่ค่าขวดเงินเก็บฟรีเงินฟรี นี่แหละ2 บาท 95ไปอีก3 บาทกว่าอู้ได้ขนมแล้ว3 บาท 10หมดยังยังมันตายแล้ว ได้จำนวนทั้งหมด3 บาท 65เดี๋ยวเราเอาคุยตีกัน นี่ได้ขนมได้ขนมกินแล้ว3 บาท 65ทุกคนดูนี่ทุกคน ได้3 บาท 65 เซน เดี๋ยวเราไปแลกขนมกัน ขนมอันไหนที่มันได้3 บาท <laughs> นี่2 บาทกว่า2 บาทกว่าก็ได้ขนมแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ได้ขนมกินฟรีวันเนี้ยนี่ป้านาก็จะลองเอานี่ไปจ่ายเงินดู ซื้อของเพิ่มอ่ะทุกคน เอาบัตรอันนี้ให้เขา ไปดูนะ
Otatteko pullan vielä? Joo. Pulla se on ihan. No niin, hyvä. 11 30.
Kiitos. ดูนี่เห็นไหม มันก็จะหักขวด อยู่ข้างบนสุด3 บาท 65เห็นปะ นี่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  มันจะหักไอ้นั่นออก แล้วก็ที่เหลือก็ถ้าของมันเลยราคาเกินราคามาก็เราก็ต้องจ่าย11 บาทกว่า ป้านาจ่ายเพิ่ม11 บาทกว่า เพราะว่ามันลบตั้งแต่ข้างบนแล้วเนี่ยลบ3.65เนี่ยเงินฟรีทุกคน ไปทุกคน ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านกัน อุ้ยหิมะก็ยังตกอยู่ทุกคน ติดหน้าตำหน้าตำตา ดูดูอ้าปากกิน <laughs> อ้าปากกินน้ำแข็ง <laughs> ใส่น้ำเฮลซ์บลูบอยหน่อยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย เมื่อไหร่มันจะอากาศมันจะอบอุ่นไม่รู้ทุกคนเอ้ย ไม่มีแดดเลยทุกคน แดดไม่มี มีแต่หิมะ ไม่รู้มันจะตกทำไม ตกซ้ำซากตกแล้วตกอีก เอาละทุกคน วันนี้พาไปเที่ยว ตากหิมะ ดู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 มันยังโปรยปลายอยู่ เห็นไหมเห็นไหมมองเห็นไหม นี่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  อากาศยังหนาวอยู่เลย ต่างประเทศนะ ทำไมเมืองไทยอากาศมันร้อนจัง โอ้ย อยากพาทุกคน ที่อยู่เมืองไทยมาอยู่เมืองนอกได้จังเลยเนาะทุกคนเนาะ ป้านาคิดว่าอุ้ยเปลี่ยนกัน ให้ป้านาไปอยู่เมืองไทย แล้วคนที่ไทยมาอยู่ที่นี่ ถึงจะได้รู้สึกถึงความเหน็บหนาว ดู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 หัวหมา <laughs> หิมะมันโปรยใส่เห็นปะเห็นปะ เออ เมื่อกี้ไปบ้านเพื่อนมาได้ไข่มาสองฟอง <laughs> ไข่เค็ม <laughs> เขาเอาให้ไข่เค็มมากินกับข้าวต้มทุกคน โอเคแล้วทุกคน งั้นป้านา ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันครั้งหน้านะทุกคน วันนี้พาออกไปเที่ยวหน่อยนึง <laughs> พาไปหาเงินฟรี พอจะปั่นจักรยานไปไกลก็มันหนาวอะปั่นไปไกลไม่ได้ก็เลยไปแค่ตลาดนี้ ใจจริงก็ป้านาคิดว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวในเมือง แล้วก็ไปเลาะหาไอ้ขวดเก็บขวดเก็บอะไรจะได้รู้ว่า เล็กๆน้อยๆถ้ามันเป็นเงินมารวมกันก็ได้เยอะ <laughs> แต่ป้านาไม่เคยเก็บหรอก แต่ก็อยากจะเก็บให้ทุกคนได้ดูกันเนาะว่ามันได้เงินฟรีมันได้ยังไง นอกจากผลไม้แล้วก็มีเนี่ยขวดไอ้เนี่ย เป็นเงินฟรีของประเทศฟินแลนด์นะทุกคน <laughs> ใครๆก็มีสิทธิ์เก็บเนาะ โอเคทุกคนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากกดติดตามป้านากดไลค์กดแชร์ป้านาด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะคลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย